สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เห็นอยู่นี้คือต้นกล้าผักกาดเขียวปีนะคะ ครอบครัวของนงเยาว์จะมาปลูกต้นผักกาดเขียวปีเพิ่มกันค่ะ จากครั้งที่แล้วที่นงเยาว์ได้ลงต้นกล้าผักกาดเขียวปีลงไป ตอนนี้ต้นกล้าก็เจริญเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนงเยาว์พาไปดูการปลูกต้นผักกาดเขียวปี และไปดูการเจริญเติบโตของต้นผักกาดเขียวปีพร้อมๆกันเลยค่ะ การปลูกผักของบ้านนงเยาว์นะคะ เนื่องจากพ่อก็อายุ 70 กว่า แม่ก็อายุ 70 กว่า เราทำกันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ทำแบบช่วยกันทำช่วยกันปลูกค่ะ วันหนึ่งก็ได้เล็กๆน้อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ผักที่ปลูกส่วนใหญ่นะคะ จะปลูกไว้กินแล้วก็ปลูกไว้แจกญาติพี่น้องค่ะ มีบางส่วนที่ไว้สำหรับขายนะคะ เช่นผักกาดเขียวปีที่กำลังจะทำอยู่เนี่ยค่ะ จะเก็บไว้ดองขาย เอาใบมะพร้าวเนี่ยค่ะ มาทำร่มให้กับต้นกล้า คลุมใบมะพร้าวสัก2ชั้นเพื่อป้องกันแดดค่ะ ต้นกล้าจะได้ไม่เหี่ยว เดี๋ยวเรามาดูการเจริญเติบโตของต้นกล้าผักกาดเขียวปีที่ได้ลงไปก่อนหน้านั้นนะคะ เขามีการเจริญเติบโตพอสมควรค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้ว ผักกาดเขียวปีเป็นผักที่ปลูกง่ายนะคะ แมลงไม่ค่อยรบกวน แต่ราคาค่อนข้างถูกค่ะ นงเยาว์คิดว่าจะเก็บไว้ดองขายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมต้นผักกาดเขียวปีของนงเยาว์นะคะ ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับนงเยาว์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วย